เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครับผมเพิ่งรู้ว่าไอ้รหัสผมนี่คือมันได้ตัวนี้มานะ เพราะว่าตอนที่ผมโหลดมาแรกๆนี่คือมันก็ให้มาพร้อมปืนเลยอะแต่ก็เพิ่งรู้ครับว่ามีตัวละครนี้เนี่ย บอกเลยว่าโคตรเท่เลย ไปเดี๋ยววันนี้ก็จะเล่นตัวนี้และเราก็จะไปตะลุยกัน นี่อันนี้ก็เป็นตาแรกของวันนี้เลยนะ แล้วก็ไปจัดกัน มาละจ้า เดี๋ยวเราก็ต้องดูว่าจะมีคนลงมาหรือเปล่า แล้วก็ดูตอนที่เราโดดนี่เลยนะ แล้วก็จะได้รีบไปครับ แล้วสวย ได้ปืนมาละ ไป เดี๋ยวเราก็เอาแค่ปืนแค่นี้พอเลยก็ เดี๋ยวไปหายิงกัน อ๋อแต่เดี๋ยวของพร้อมเลยครับ เดี๋ยวเราก็ไปหาคนกัน แถวนี้จะมีคนไหม เมื่อกี้ไม่ทันดูว่ามีคนลงมาหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวไปเดินหาเลย แล้วก็มีเสียงยิงปืนนะ แล้วในมินิแมปมันก็ขึ้นอยู่ครับว่าคนอยู่ไหนเนี่ย แล้วก็ไปยิงกัน แต่ว่าก่อนไปยิงนี่คือขอเปลี่ยนปุ่มหน่อยแป๊บนึง ผมตั้งตรงนี้คือผมแทบไม่ได้กดแหละเพราะว่ามันกดยากนะ เอาตรงนี้ดีกว่าครับนี่ อันนี้มันก็เป็นปุ่มหมอมนะ โอ้ย แล้วมีเสียงเท้ามา โอ้ย มันเข้ามาในบ้านเราละ แล้วก็ค่อยๆขับ ผมว่าอยู่ในบ้านนี้แน่เนี่ย ขึ้นไปแล้วหรือเปล่า โอ้ย โอ้ย แล้วก็ร่วงครับสวย และดูหน้าจอผมดิ ไอ้นี่มันใช้ skill อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้หน้าจอเรานี่คือกระพริบเลยนะ ของจริงว่ะ ไป หวังว่าไม่น่าจะมีแล้วนะ ไปครับ ตอนนี้เราก็ได้ของมาพร้อมแล้ว อันนี้ก็ได้ปืน เอ็ม โฟร์ มา เอ็ม โฟร์ ก็น่าจะเล่นง่ายครับ
Enemy U A V active.
เฮ้ย เห็นแล้ว นี่ โอ้ยแล้วโคตรไกลเลย แล้วก็เรียบร้อยครับ มันยิงเพื่อนเราไปแล้วนะ แต่ก็ยังไม่เห็นตัวเลย โอ้ย เมื่อกี้เหมือนกับมีคนยิงมาทางผมเนี่ย โอ้โห อย่างนี้ผมว่าสไนชัวร์ แต่ก็ยังไม่เห็นตัว และเรียบร้อยครับ ตัวนี้ร่วงนะ สไนก็น่าจะอยู่ในบ้านนี้เนี่ย มันก็ขึ้นจุดสีแดงอยู่ แล้วก็ร่วงไป มาส่องหามันดู อันนี้ผมอยู่ตรงนี้ที่คนเดียวเลย ตอนแรกก็มีเพื่อนอยู่นะ ตอนนี้ก็ฉายเดี่ยวแล้ว
Enemy dropping into the A O.
เฮ้ย เห็นละอุ้ย โอ้โห อะไรก็เรียบร้อย อ๋อ แล้วมันก็มีเพื่อนด้วยของจริง เมื่อกี้เดินสวนเลยนะ แล้วก็โดนสวนแป๊บเดียวก็ร่วงเลยเราเนี่ย
If you survive,
เดี๋ยวมาครับ เดี๋ยวถ้าผมรอดนี่คืออะไรก็ลงไปที่เมื่อกี้เลย แล้วก็ไปแก้แค้นกัน ไปละจ้า โอ้ย อะไรวะเนี่ย อันนี้มันคนปะเนี่ย รู้สึกว่ามันแบบยืนนิ่งไปฮะ แล้วก็เรียบร้อยครับไป เดี๋ยวเราก็ไปลงแถวเมื่อกี้ดีกว่านะ นี่ ไปล้างแค้นกันเพราะว่าเมื่อกี้มันก็สองตัวเลยนะ มันจะเป็นเพื่อนกันด้วยเนี่ย เดี๋ยวเจอกัน เฮ้ย เห็นแล้ว แล้วก็เรียบร้อยครับร่วงหนึ่ง แต่ก็ไม่รู้ว่าใช่พวกเมื่อกี้หรือเปล่า มาเดี๋ยวไปหาก่อน เมื่อกี้มันก็เดินใกล้ๆกันเลยสองตัว วันนี้เคลียร์ครับ
Enemy dropping into the A O.
และมีคนไหม ไป โอ้ย เห็นแล้ว อันนี้มีคนข้างหน้าเรา มามา แล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โห แล้วผมเจ็บมากอะ่ะ แล้วก็รอดมา โอเค แล้วก็ไม่มีเกราะด้วยครับ เดี๋ยวไปเอาแป๊บหนึ่ง แล้วก็ได้มาละ มา เดี๋ยวไปตั้งหลักต่อนะ ตอนนี้เหมือนกับว่าเราก็ต้องไปเข้าวงแล้วอะ เพราะว่ามีวงมาแล้ว และมีคนอีกไหมเนี่ย ไป ผมว่าน่าจะเคลียร์ ไปไป โอ้ย โอ้โหย อย่างนี้ผมว่าผมโดนสไนชัวร์ เม็ดเดียวนี่คือร่วงเลยว่ะ เกินไป โอ้โห มาดูครับว่ามันยิงยังไงเนี่ย เม็ดเดียว นี่ครับ แล้วก็ปั้งเรียบร้อยโคตรตึงเลย มาแล้วก็ชีวิตเราครับจบแค่นี้ เราไปโดดใหม่ดีกว่า ได้มาห้าคิว มาละ รอบนี้โดดใหม่ครับ ยอดดูอยู่นะแถวๆเราก็พอมีคนอยู่ แล้วก็สวย
Enemy U A V active.
เราได้ปืนใช้ละ ถ้าเราได้ปืนไวนี่คือเราก็รีบสู้เลย เพราะว่า บางคนนี่คือยังไม่เจอปืนไง เอ๊ะ ตอนนี้ข้างหน้าเรามีคนครับ มีจุดสีแดงนะ แล้วก็สองจุดเลย ผมว่าในบ้านนี้ชัวร์เนี่ย
Be advised, U A V is exiting the A O.
เฮ้ย เอา เราไปอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อีกตัวก็ โอ้โหยแล้วก็มาไวไป กำลังจะพูดอยู่ครับว่าอยู่ในบ้านเนี่ย แต่ก็นี่ไง มันโดดออกมาจากชั้นสองอ่ะ แล้วก็แฟบยิงเราเรียบร้อย มา ได้เวลาแก้มือละโอ้ยแล้วก็สวยเกมไว มามา เมื่อกี้ผมไปตั้งปุ่มหมอบนะ เดี๋ยวลองหมอบดูปุ๊บ โอ้โหยแล้วก็สุนหมดก่อนน่ะ แต่ก็ยังไม่ตาย โอเค แล้วก็เรียบร้อย มาที่ผมว่าเราไปแก้แค้นดีกว่าว่ะเดี๋ยวเราก็ไปที่เดิมเลย บอกเลยว่าเช่นเคย เมื่อกี้คือผมโดนมาเล่นงานน่ะ เดี๋ยวไปใหม่นะ เดี๋ยวต้องเจอครับ ในโจทย์ข้างหน้านี้เนี่ย มาและจ้า เจอละ โอ้ย แล้วก็วิ่งกันสองคน เฮ้ย และเรียบร้อยครับร่วงหนึ่ง แล้วก็ตายไป
Enemy U A V active.
อันนี้กระสุนปืนผมนี่คือน้อยมากอ่ะ เฮ้ยแล้ว เอา แล้วทำไมตัวนี้มันยืนนิ่งอย่างนี้เนี่ย บอกเลยว่าคนเนี่ย แต่ว่ามันมองผมไม่เห็นเนี่ย แล้วก็ เรียบร้อยครับ แล้วก็ร่วงไป โอเค ไป เดี๋ยวของเยอะ เฮ้ย ผมไม่รู้ว่าพวกนี้คือมันเป็นบอทหรือว่าเป็นคนน่ะแต่ว่าบางทีมันก็ยืนนิ่งไปนะ แบบยืนเฉยๆเลย ตอนนี้มีคนวิ่งมาครับ แล้วระยะนี้คือจะโดนไหมเนี่ย แต่ก็โดนอยู่นะ แต่ก็ไม่ตายครับ เหมือนกับว่ามันจะเบาหรือเปล่า ไกลๆอย่างนี้เนี่ยปะเดี๋ยวเราก็ไปเข้าใกล้ดีกว่า มาแล้วจ้า
Enemy U A V active.
เดี๋ยว reload แป๊บหนึ่ง เผื่อว่าแม็กหนึ่งนี่คือไม่พอ แล้วก็มีรถมา แล้วก็ไปครับมา นี่แล้ว แล้วฟับ และเรียบร้อยครับร่วงไป โอเค ไป เดี๋ยวไปลองตามตัวเมื่อกี้ดูครับไอ้คนขับรถเนี่ย ไม่รู้ว่าไปไหนละ แต่ก็น่าจะอยู่แถวนี้เพราะว่าตอนนี้ก็มีวงเล็กแล้วเนี่ย วงก็เริ่มบีบเข้ามา ตอนนี้แถวเราก็มีเสียงปืน แล้วก็โอ้โห แล้วจุดสีแดงนี่คือนี่ไง แล้วก็ร่วงหนึ่งครับ ตอนนี้เหลือผมคนเดียวแล้วนะ ถ้าเราตายนี่คือเรียบร้อย แล้วก็จบเลย โอ้ย โอ้โหแล้วโดนเยอะมากไม่ตายอะ โอ้โห ไปไหนแล้ววะ โอเค โอ้ย โอ้โหถามจริงแล้วมันกี่คนวะเนี่ย สายยิงร่วงหนึ่งนะแต่ก็มีอีกอะ คนเยอะว่ะแถวนี้เนี่ยดูดิ ดูว่ามันยิงผมยังไงเนี่ยโอ้โห และอยู่บนหลังคา และนี่ยังไง เราตายแบบนิ่มๆเลย แล้วก็เรียบร้อยครับแล้วก็ได้มาอันดับที่หกนะ แล้วก็ถือว่าใช้ได้อยู่ เพราะว่าเมื่อกี้นี่คือผมตายไวไงแต่ก็ได้ไปแก้มืออ่ะ อืม แต่ก็วันนี้แค่นี้ดีกว่าครับสำหรับเกมนี้ก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอนะแต่ก็แค่นี้พอครับไว้เราก็ค่อยเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนไปก่อนละวะ